ศาล วันนี้ไม่ว่าศาลไหน ก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นศาลอาญาศาลแพ่ง ข้อเท็จจริงฟังเป็นที่ยุติครับว่าครอบครัวไม่ได้ลงทุน ไม่มีเส้นเงิน คนที่ลงทุน ครั้งแรกในปีห้าแปด คือผมครับ ในปีห้าเก้าคือคุณหญิงกอแก้ว เส้นเงินชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้เนี่ย วันนี้ผมเรียนด้วยความเคารพ ผมก็อธิบายเรื่องนี้มาหลายครั้งแถลงกันมาหลายครั้ง ในเมื่อเราเป็นเจ้าของอยู่แล้ว จะปลอมเอกสารไปเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นเจ้าของในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของอยู่ อันนี้ผมขอยืนยันนะครับจะให้ผมพูดอีกกี่ทีผมก็ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ นะครับ แม้กระทั่งที่ผ่านมาเนี่ยคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ในคดีแพ่ง ก็เขียนไว้อย่างชัดเจน นะครับว่า ผม